ใช่ สงสัยเขาไม่ได้เปลเปลภาษาให้ทีทุกคน เขาต้องเปลภาษาก่อนเนาะก่อนจะเขาจะปล่อยออกมาให้เราดูประมาณนี้ทุกคน เขาต้องระงับ ไว้ก่อนประมาณนี้ระงับข้อความอันนั้นอ่ะ ระงับข้อความอันนั้นไว้แล้วเขาก็ไม่ปล่อยให้เราเห็นนะ เขาไปตรวจสอบก่อนประมาณนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนนะ บ้านหลังไหนก็เขาจะได้มา เขาข้อความไหนไม่ดีเขาจะเก็บไว้ก่อนตรวจสอบก่อนประมาณนี้ข้อความที่ว่ามัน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  ไม่เพราะประมาณนี้ทุกคนเจ้าค่ะ โชว์แต่ทรงผมนะวันนี้ไม่มีอะไรจะโชว์พี่น้องกินก็กินไปแล้ว อิ่มไปแล้ว ทำผมมาใหม่ก็สะใจดี ผมว่าทำผมโมดแพงมากเลยอ้าว ที่เข้าไปตัด ทีละห้าหกร้อย ที่นี่ตัดผมแพงอะไรแพง แต่มาหาช่างหาช่างเสริมสวยยาก แต่มีแต่ชาติอื่นชาติไทยเขาไม่ทำกันค่ะช่างเสริมสวย มีอยู่ปะปายแต่ว่า ว่ายังไงดีเนาะ มันเขา ไม่ได้เรียนมามืออาชีพนะทุกคน แต่มืออาชีพก็มีนะ เขาอยู่ไกลอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอะทุกคน อีน้องคนนั้นอะทำผมเก่งมากเลย อยู่อาราบูหรืออยู่ที่ไหนไม่รู้นะ นางทำผม ย้อมสีผมทำผมตัดผม เก่งมากเลย แต่ว่าเราไปคุยเรื่องอื่นมันไม่ใช่เรื่องของเราเขาเลย เขาเลยอันนี้มาเปล่าพี่น้องเจ้าขาช่วยบอกแน่เห็นไหมมือดำหมดเลยทุกคน ขับ ขับรถเปิดประทุนทุกคนเจ้าขา ขับแบบนี้เนาะ ตีนก็ถีบแบบนี้เนาะเปิดเปิดประตู มีพี่ตามีรถสองคันเปิดประทุนนะคะ อีกประทุนอีรถเปิดประทุนอีกอันหนึ่งไปไปทำงาน ขับไปทำงานอีกอันหนึ่งขับ เดินทาง แล้วจอดเรามีรถสองคันค่ะทุกคน เปิดประทุนทั้งสองค่ะ ตอนเช้าเปิดประทุนถีบออก จากบ้านไปในจักรยานเปิดประทุนลมเย็นเวลาฝนตกก็ฉ่ำเลยนะคะ ถ้าอีกคันก็ไว้เข็นค่ะทำงานค่ะ รถวังรถรถวัง รถเข็นทำงานนี่แหละค่ะทุกคน พี่ตาสวยขึ้นอีกสองนาทีนะคะทุกคนอีกสองนาทีก็จะขอลงแล้วนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ไลฟ์สดคราวหน้าเนาะว่าวันไหนวันพรุ่งนี้นี่แหละ พรุ่งนี้ตอนบ่ายสามนะคะเราจะมา มีอะไรมา กินโชว์พี่น้องอีกนะคะแล้วก็ใคร ใครว่ากันใหม่เนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกท่านและก็ทุกคนที่มาให้กำลังใจพี่ตาทุกๆครั้งด้วยมานะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขและอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะ แต่ว่า ไลฟ์สดนี้ก็ถ้ามันถึงเวลาแล้วก็จะลงทันทีเลยค่ะ เพราะว่า วันละนิดวันละหน่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะบันไดทีละขั้นละขั้นละขั้นอย่ารีบคืออย่าเราไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนนะคะทุกคน ขึ้นเป็นบันไดเป็นขั้นเป็นขั้นจะดีกว่านะมันมันจะชัวร์กว่าเนาะแต่ก็อยากไลฟ์สดแต่เราพี่ตาเป็นคนคุยไม่เก่ง แล้วก็จะช้าคุยเสร็จแล้วก็ วนอยู่ในอ่างนะทุกคน เอาหน้าไปหลังเอาหลังไปหน้าเอาหน้าไปหลังไปหลังไปหน้าไม่ค่อยรู้เรื่อง ขนาดไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดนะขนาดอัดคลิปกินข้าวแล้วกินอะไร เวลาพูดไปยังตกร่องเลยค่ะบางทีค่ะตกร่องเลยโอ้เจ็บมากเลยตกร่องเวลาตกร่อง อันเนี้ย แต่ วันนี้ก็ถ้ามีอะไรวางไว้ข้างหน้าหรือว่ากินอะไร อาจจะไหลไปได้อยู่ทุกคนเนาะแล้วก็ดึงอันนู้นมาดึงอันนี้มาแล้วก็ไหลได้อยู่นะครับทุกคน ถ้าให้นั่งพูดอ่านชื่อคนนู้นมันไปไม่ไหวครับมันยาวมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะเนาะมันมัน ขนาดใส่แว่นสายตาทุกคนยังมองไม่เห็นนะครับเห็นอยู่แต่นั้นนะต้องขยี้เหลือกอย่างสี่นะทุกคนจึงจะเห็นนั่นน่ะ เดี๋ยวเพิ่งเหลือกตาพี่ตาเหลือกก็ตกใจเขาอย่างนี้เหลือกอย่างนี้นะทุกคนยังจะเห็นนะคะ มาถึงเวลาอันสมควรพี่ตาแล้วเนาะ พี่ตาก็ เอาโทรศัพท์มาใกล้ๆนะทุกคนนะ แล้วก็จะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะพี่ตาก็เจอกันใหม่ไลฟ์สด หน้านะคะขอบคุณนะใครยังติดค้างอยู่พี่ตาก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณน้ำใจทุกท่านที่แบ่งปันให้พี่ตานะพี่ตาก็ขอรับมาไว้ในใจของพี่ตานะคะขอบคุณมากค่ะพี่ตายังไม่เมา